โอเคครับ เราก็มาเริ่มสร้างเลยนะครับ แต่ผมบอกอย่างหนึ่งก่อนนะ เวลาเรา new file ครับ เวอร์ชันนี้นะครับ เวอร์ชันเวอร์ชันปัจจุบันนี้ ถ้าเรา new file ก็คือว่าแต่เดิมอะเราเปิดไฟล์มาไฟล์เก่าไว้ แล้วเรากด new file นะ ไฟล์แล้วก็ new ครับ เวลาเราทำงาน คิว อาร์ ซี ครับ มันจะมีปัญหา เพราะว่ามันจะเป็นลิงก์กับไฟล์ Data เก่าครับ อย่างกรณีของสร้างเสาเนี่ย เราอาจจะสร้างไม่ได้ครับ ไม่ขึ้นครับนั้นเองวิธีการแก้ไขคืออะไรครับ ทันทีที่เรา new file ครับ เราจะต้องปิดโปรแกรมครับ นะครับ ปิดโปรแกรมครับ แล้วก็เปิดใหม่ เข้าใจไหมครับ เราปิดโปรแกรมแล้วเปิดใหม่ขึ้นมาครับจำให้ดีนะครับ ในเวอร์ชันปัจจุบันนี้นะครับนะล่าสุดนะครับ ถ้าเรา new file ปุ๊บนะครับ ถ้าเรามีไฟล์เก่าอยู่ แล้วเรา new file ใหม่นะครับ บางครั้ง คิว อาร์ ซี เนี่ยมันจะไม่รันครับดังนั้นเองแนะนำว่าเวลาเราจะทำงานใหม่ครับ หรือไฟล์ใหม่ครับ ให้เราปิดโปรแกรมครับ แล้วเปิดใหม่ วิธีนี้แหละครับ จะทำให้เรานะครับนะไม่มีปัญหากับการใช้งานครับดังนั้นเองเนี่ยจำให้ดีนะครับทุกคน ถ้าเรามีการเปิดไฟล์ใหม่ขึ้นมาครับ แนะนำนะว่าให้ทุกคนปิดโปรแกรมตัวเก่าก่อนแล้วเปิดใหม่ขึ้นมาครับ ในกรณีนี้ก็จะไม่ต้องกังวลนะครับว่าไฟล์ของเราเนี่ยจะมีปัญหาครับ บางครั้งนะครับ เราจะสร้างเสาไม่ได้หรือสร้างโครงสร้างไม่ได้นะครับ ให้เราปิดแล้วเปิดใหม่ ตอนนี้ผมปิดแล้วเปิดใหม่เรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมก็จะได้ไฟล์ใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็น new file เลยนะครับ new file ก็คือปิดโปรแกรมแล้วเปิดใหม่คือ new จริงๆเลยนะ ไม่ใช่มีสเก็ตตัวเดิมนะครับ แล้วก็ new file ใหม่ขึ้นมานะครับ โอเค ตอนนี้เราก็จะเริ่มวางนะครับ ในส่วนที่เป็นตัว Excel อีกครั้งหนึ่งครับ กดไปที่ Open คิว อาร์ ซี จากนั้นออกคำสั่งครับตรงนี้ครับ set steel ไปดูในเวิร์กช็อปของเรานะครับ ที่ทำมาแล้วแล้วก็เรียนสอนสดนะครับ สี่ วันนะอ่าสามวันนะครับ ในรุ่นในรุ่น สี่ เรามีสอน สาม วันนะครับนะแล้วก็มีตัวไฟล์อื่นๆ เพิ่มเติมนะ ให้ทุกคนไปศึกษานะครับ โอเค เมื่อกดมาแล้วปุ๊บนะครับ Data มาแล้ว เราเซฟไว้ก่อนครับ ไม่ต้องยุ่งครับอ่าเซฟไว้ก่อนนะครับ ไม่ต้องยุ่งนะครับ เพราะว่าเรากดปุ๊บเนี่ย Data มาแล้วอย่าเพิ่งยุ่งอย่าเพิ่งยุ่ง เรามาสร้างตัวงานก่อนนะครับ งานโครงสร้างก่อน เอาละครับ ไปที่คำสั่งแรกเลยครับ เรียกว่า draw plan คำสั่ง draw plan นะครับ กด draw plan เลือก foot หรือ footing ครับ กดโอเค ไม่ต้องเปลี่ยนขนาดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนด้วย Excel ครับ กดโอเคครับ แล้วก็วางเลยครับตำแหน่งครับ คลิก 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 วางตำแหน่งนะครับ ในส่วนที่เป็นตัวกริดนะครับ โอเคครับ อ่าตำแหน่งนี้ผมน่าจะเลื่อนนิดนึงครับ ลบที่ก่อนนะ แล้ว copy ก็ได้ครับ <laughs> copy มาก็ได้นะ ไม่ต้อง ไม่จำเป็นจะต้องแบบวางได้ตลอด โดยการใช้มือนะ copy ได้ครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้ว ตอนนี้เราก็วางตัวฐานรากเรียบร้อย ต่อไปครับเสาเนี่ยนะครับตอหม้อเนี่ยนะครับเอ่อเราคุยกับวิศวกรผู้ออกแบบแล้ว ก็ให้เสาตอหม้อสูงเมตรยี่สิบนะครับ จนถึงระดับคานชั้นหนึ่งนะครับ ก็กด draw plan draw plan ก็คือการเขียนโมเดลบนแปลนนะครับนะ แล้วก็เลือกไปที่คำสั่งครับ เรียกว่า column all จากนั้นกดโอเคครับ พิมพ์คำว่า หนึ่งจุดสอง นะ ขนาดก็ ศูนย์จุดสอง ครับนะ แล้วก็คำนวณตามให้เขาคำนวณให้นะครับ วิศวกรคำนวณให้ครับ กดโอเคครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ เราก็ได้เลยนะครับ เสาสูง หนึ่งจุดสอง ต่อไปครับ ไอ้ตัวชั้นหนึ่งครับ ชั้นหนึ่งก็คือตรงนี้ครับ เสานะครับ ก็เราพิมพ์เลยครับ สามจุดสี่ ครับ ตรงนี้สูง สามจุดสี่ นะครับ สามจุดสี่ อ่ะ เราก็กดครับ คลิก คอลัมน์ all แล้วพิมพ์ครับ สามจุดสี่ แล้วกดโอเคครับ เรียบร้อยเลยครับ สามจุดสี่ นะครับ เอาแล้วต่อไปครับ ชั้นสองครับ ให้สูง สาม เมตรครับ ก็กด คอลัมน์ all โอเค แล้วก็พิมพ์ความสูง สาม ครับ แล้วก็กดโอเค นะครับ ขนาดก็คือ ยี่สิบคูณยี่สิบ นะครับ ตอนนี้ความหมายคืออะไรครับ เราก็จะมีตัวยี่อันนี้เมตรยี่สิบครับ แล้วก็ ตัวนี้ครับ ตัวนี้คือ สามเมตรสี่สิบ แล้วตัวนี้ครับ ตัวนี้คือ สาม เมตร โอเคนะ ทุกคนทำตามนะครับ นี่คือ สาม สามจุดสี่ แล้วก็เมตรยี่สิบครับ เซฟก่อนนะครับ นะ <laughs> กันพลาดนะ จากนั้นมาครับ run ครับ beam all ครับ ไปเลยครับ ตรงนี้ครับ draw plan แล้วก็ beam all beam นะครับ all แล้วกดโอเคครับ แล้วเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนขนาดคานนะครับ ใช้เบอร์นี้แหละนะครับ กดโอเค ปึ๊บ เรียบร้อยครับ เราก็จะได้ทั้งหมดมาแล้วครับ อ่ะ ตามนี้เลยครับเอ่อคานหลังคาเนี่ยเราลบทิ้งครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราใช้เป็นเหล็กรูปพรรณนะครับ เราก็จะได้ตัวโครงสร้างตรงนี้ขึ้นมาครับ เป็นอาคารของเราครับ เอาละนะครับ ก็เดี๋ยวเราปรับระดับนิดนึงครับ ผมกด R สี่เหลี่ยมแปะเข้าไปตรงนี้ครับ แล้วผมก็ make group ครับ เอาละผมจะดึงนะครับ ทั้งหมดครับ ลงมาวางตำแหน่งที่ถูกต้องครับ คือเราออกแบบให้ตัวนะครับ พื้นตรงนี้ครับ อ่ะดึงลงมานะนี่วางตรงนี้ครับ ตามแกนน้ำเงินนะ เราออกแบบให้ตัวพื้นนะทางเดินนะครับนะเฉลียงแล้วก็ระเบียงเนี่ยครับนะนะครับ อันนี้เนี่ยตรงนี้ครับเนี่ยเนี่ยนะครับเฉลียงแล้วระเบียงเนี่ยตรงนี้ครับ ให้มันเอ่ออยู่ในระดับนะครับ ตามนี้เลยนะ อ้างอิงจากตัวพื้นนะ ขึ้นไปครับ ศูนย์จุดสอง ความหมายคืออะไรครับ ความหมายคือว่าตรงนี้ครับ ไอ้ตัวพื้นตรงนี้ครับ ทางเดินตรงนี้นะ จะให้มันสูงจากดินเดิมนะครับ ตรงนี้ ศูนย์จุดสอง ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเทพื้น จี เอส นะ ground slab ตรงนี้ครับ ให้มันสูงขึ้นมา สิบ เซนนะครับ รอบเลย อ่ะ เคลียร์นะครับทุกคน อันนี้คือจุดที่เราจะสร้างอาคารขึ้นมาครับ แล้วนี่คือตัวอย่างให้ดูครับ แบบนี้ เอาละ ผมลบตัวนี้ทิ้งไปก่อนนะ ไม่ใช้ครับ ต่อไปครับ เราจะวาง slab ครับ ก็กดเป็นคำสั่ง slab all ครับ draw plan แล้วก็ slab all กดโอเค แล้วก็ให้พื้นหนา สิบ เซนนะ กดโอเคครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับ เราก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมาครับเอ่อเนื่องจากตรงนี้มันมี grid line อยู่นะครับ มันก็ติดขึ้นมานิดนึงไม่เป็นไรครับ อันนี้เราก็ลบทิ้งไปนะครับ อ่ะ ตามนี้นะครับ เอาละ grid line เนี่ยเดี๋ยวผมกลัวมันเกะกะนะ ผมขอเลื่อนลงไปไว้ข้างล่างสุดเลยนะ shift ค้างไว้ วางไว้ตรงนี้ครับ ไว้ตรงนี้ก่อน อ่ะ ได้แล้วครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วนี่คือตำแหน่งของเราครับ ที่เราวางเข้าไป อ่า โอเค มันน่าจะชน grid line ครับเมื่อกี้ undo ก่อนนะ เดี๋ยวผมเอา grid line ออกมาก่อนนะ grid line เนี่ยระวังให้ดีนะครับ มัน มันจะขวางการทำงานของเรานะ อ่ะ เอาวางตรงนี้ก่อนครับ ตรงนี้ก็ได้ง่ายดี อ่ะ จะได้ไม่ขวางตัวเสานะครับ อ่ะ รออีกทีครับ slab all กดโอเค สิบ เซนครับ อ่ะ เรียบร้อยครับ พื้น slab ของเราก็จะวางตามแบบนี้เลยนะครับ อย่างง่ายดายเลย เอาละครับ ก็เดี๋ยวเราต้องปรับ slab เล็กน้อยนะครับ โดยการนะครับ ปรับระดับนะ ในส่วนที่เป็นตัวทางเดินครับ พื้นทางเดินครับ เอาละ พื้นทางเดินนะครับ ผมก็จะเลือกทั้งหมดนะครับ แล้วผมก็จะยกขึ้นนิดนึงนะ ยกขึ้นไปก่อนครับ เนื่องจากพื้นทางเดินด้านหน้าเนี่ยครับ มันจะเป็นพื้นแบบหล่อในที่นะครับ แล้วระดับเดียวกับหลังคานด้วยนะครับ ดังนั้นเองเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องนะครับ เลือกทั้งหมดนะครับ เอียงเอียงแนวนี้นะ นี่ก็สวิตช์นะ เอียงแนวนี้นะครับเนี่ย แล้วก็กดจากขวาไปซ้ายแบบนี้ แล้วก็สเกลครับ S scale แล้วก็สเกลมันครับ ดึงมาครับให้มันอมคาน คือต้องบอกไว้ก่อนนะว่าดึงมาเนี่ยให้มันอมเนื้อคานครับตรงนี้ดึงมาล็อกตรงนี้เลย หรือดึงตรงนี้ก็ได้ครับเนี่ยดึงมาตรงติดติดเสาเลยครับเนี่ยอันนี้อันนี้คือขนาดเดียวกับคานเนาะเนี่ยกดมาล็อกกับขอบขอบของตัว ตัวเสาครับ เรียบร้อยครับกด space bar หนึ่งครั้ง select อันนี้คือพื้นของเราก็จะอยู่ เนี่ยครับแนวนี้แหละนะครับ เคลียร์เนาะนะครับอ่า ต่อไปครับไอตัวพื้นของเราเนี่ยนะครับแต่ละ slab เนี่ยนะครับจะต้องอมไปในคานไอ้ตรงนี้ครับเห็นไหมมันยังไม่อมไปในคานทั้งหมดครับ เหล็กจะไม่ล้วงนะนั้นเอกหมายคืออะไรผมลบตัวนี้ก่อนนะผมกด S scale ครับดึง ดึง ดึงไปชนเสาครับ เรียบร้อยเลยอ่ะเดี๋ยวผมขอจัดใหม่ก็ได้หลายคนจะดูงงนะครับว่าพื้นเนี่ยในกรณีนี้แล้วผมก็ copy ต่อครับมาตรงนี้ ให้มันชนตรงนี้นะ อ่าได้แล้วครับผมก็จะคูณครับ x สาม x สี่ เรียบร้อยครับได้แล้วอันนี้คือสี่เมตรถูกไหมแต่ตรงนี้ครับจุดเนี้ยมันคือสามเมตรใช่ไหมแล้วก็ copy มาวางตรงนี้ แล้วก็สเกลลงครับ อ่าแปะไปปุ๊บชนตรงนี้ เรียบร้อยครับตอนนี้เราก็จะได้พื้นมานะครับ เอาละพื้นด้านบนเนี่ยเราไม่ใช้เพราะเหมือนกันครับคานเดียวกันนะครับเราก็ลบทิ้งเลย delete อ่านะครับแล้วตอนนี้เราก็จะใช้พื้นตรงนี้ครับในการทำงานครับอ่ะผมก็เลือกทั้งหมดครับ แล้วผมก็ จับนะครับลงมาครับปึ๊บมาแปะตรง นี้ครับ เรียบร้อยเลยตอนนี้พื้นของเราก็จะมาวาง อยู่ในตำแหน่งที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปบริเวณนี้ครับพื้นสำเร็จรูปนะครับตรงนี้ด้านบนนี้เป็นพื้นวางบนคานนะครับเป็นพื้นสำเร็จรูปครับเราก็เลือกพื้นทั้งหมดครับตรงนี้ชิปค้างไว้เลือก มันจะต้อง ทับคานทั้งหมดด้วยนะเพราะว่าเราจะมีการเทคอนกรีตทับหน้านะครับเราก็กด S scale ครับดึงครับ ดึงมาแปะ เรียบร้อยครับ แต่ในส่วนที่เป็นตัว จุดที่มันแชร์ตำแหน่งของคานเดียวกันนะครับอยู่ครึ่งนี้ถูกแล้วนะครับแต่ที่ขอบเนี่ยต้องเต็ม นะครับแต่จุดที่มันที่มันแบ่งตำแหน่งเนี่ยตรงนี้มันจะมีเหล็กโดดกุ้งมานะครับรัดไว้นะครับนะอ่า โอเคครับ เรียบร้อยครับเสร็จแล้ว ได้แล้วครับเคลียร์เนาะอ่า easy and fun ครับจากนั้นมาครับถ้าเรานะครับ คิดว่ามันเหมือนกันไม่คิดว่าหรอกมันเหมือนกันนะครับนะทำไมถึงให้เหมือนกันครับเพราะว่าผมอยากให้มันง่ายนะครับเราก็ ชิปค้างไว้ตรงนี้ครับนะ เลือกเลยจริงๆถ้าใช้ Selection Toy ก็จะง่ายขึ้นนะครับแต่ไม่เป็นไรอันนี้มันไม่ยากเท่าไหร่ไม่เยอะ นะครับก็ copy เลยครับง่ายๆเลยโดยอ้างอิงจากอะไรจ้ะจากขอบนี้ก็ได้ครับแล้วก็ยกขึ้นไป อะไรบางอย่างที่มันมันก็ง่ายๆก็ได้นะไม่ต้องใช้เครื่องมือเสริมก็ได้ ก็ทำแบบนี้ง่ายๆครับวางล็อก ปึ๊บ เรียบร้อยครับตอนนี้เราก็จะได้ นะบริเวณนี้มาแล้วครับ Easy and Fun ครับ แต่แต่บริเวณนี้ครับ พื้นเนี่ยมันเป็นพื้นหล่อในที่นะครับเพราะเป็นบันไดครับ เราจะแก้นิดนึงครับดึงดึงตรงนี้ลงมา ดึงครับลงมา อ่านะครับดึงลงมานะและบริเวณนี้ครับเราต้องดึงให้มันอมไปในคาน แต่ผมทำอย่างนี้ง่ายกว่าครับดึงขึ้นมาก่อนก็ได้การพลาดสำหรับมือใหม่นะครับแล้วสเกลครับ S scale แล้วก็ดึงมาแนวนี้ครับมาแปะตรงนี้ อ่าแล้วก็ ผมก็จะดึงตรงนี้ ลงไปครับตรงนี้ นะครับตรงนี้เป็นพื้นของบันได นะครับพื้นบันไดรับบันได นะครับอ่ะตรงนี้ก็ตรงนี้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราออกไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นช่องเปิดบันไดเดี๋ยวเราต้องดีไซน์บันไดก่อนนะครับอ่ะตรงนี้ครับสเกลมา แปะ เรียบร้อยครับ ตรงนี้ครับ เทคอนกรีตมาสเกลมา S scale แปะ และตอนนี้ครับเราก็จะได้แบบ เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งนี่แหละครับคือหลักการของตัวนะครับการทำงานของเราครับ นะ คิว อาร์ ซี ก่อนนะครับในส่วนนี้เอาละในตอนต่อไปครับเดี๋ยวเราจะมาดีไซน์ นะมาวางบันไดครับบันไดนะทำยังไงซึ่งเดี๋ยวใช้คำสั่งพื้นฐานนะในการวางครับก็ถ้าเราวางบันไดปุ๊บเนี่ยก็จบละนะครับแล้วก็เดี๋ยวทำโครงหลังคางานโครงสร้างก่อนนะครับ